สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อน
แม่แสนดีมาโรงเรียน
เอาไหนเอาใหม่สวัสดีใหม่ดิสิสวัสดีสวยๆมองกล้องแม่สิค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยไหม
สวยมากเลยอ่ะไหนดูสิ แสนดีไปทำอะไรมาวันนี้นะโอ้ถอดรองเท้าเองค่ะ บัตรแสนดีถอดบัวก่อนนะ ว้าวถอดเป็นด้วยเหรอ อ่ะถอดยังไง โอ้ถอดยังไง
สนุกไหมคะ
นี้
สนุกไหมวันนี้แสนดีทำอะไรบ้างอ่ะ
วันนี้แสนดีตีเพื่อนไหม
โอ้ถอดถุงเท้า
โอเคเก่งจัง
อ่ะถอดถุงเท้าเองอ่ะ
ไม่เอง
ถอดถุงเท้าลองถอดสิอ่ะถอดคนละข้าง
เพื่อนตีแสนดีไหมล่ะ
ก็ถอดช่วยข้างหนึ่ง
ฮะ
แสนดีถอดแบบนี้
เพื่อนตีแสนดีไหม
นี่ อ่ะ
ฮะแสนดี เอาตอบแม่สิ
เพื่อนตีแสนดีไหมหรือแสนดีตีเพื่อนไหม
ฉันดีที่ครูเล็ก
เอ้า ตีครูเล็กทำไม
พี่กู
ครูเล็กคนไหน ครูเล็กคือใคร
ครูเล็กสนุก
ไหนดูชิไหนดูชิว่ามีอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวพ่อขอชิกินด้วยหน่อยชิ มีขนมไหมนะน้ำโอ้แสนดีกินน้ำน้อยจังเลย แสนดีกินอ่ะ เอาขนมเหลือนี่ว้าวว้าวสแน็คแจ็ครสอะไรเนี่ย รสหอยเชลล์
หายใจเลยนะนี่
แล้วทำไมไม่กินอ่ะลูก โอ้ยหมดแต่ขึ้นกระเป๋าแล้ว มีอันนี้ด้วย เป่าเป่าไม่เลย ว่าสั่นอะไรเงี้ยเหรอ
นี่ก่อนเลย
หรอ ขอบคุณค่ะ อร่อยอร่อย
อร่อยไหม
แต่หมดซึ่งแล้ว
อร่อยค่ะ
ฉันตอมนะ
ค่ะ
หมดตอมนะ
อ่ะบ๊ายบายคุณแม่ก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ฝากติดตามแสนดีด้วยนะคะ
ขอติดตามมาแล้วใจ ให้แค่นี้นะเนี่ยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย